โอ้ นอนางเอ้ยหมากกะลอกไอ้ก็มีหมากสาลีไอ้ก็ปลูกคันอยากได้ลูกน้อยเอาอายไปนอนนำเด้อล่ะเอ้ย เมื่อนี้ไอ้ก็มาจวบน้องนาลาเอ้ยสร้างงามต้องหน่วยตาสายดี ยามเมื่อน้องจ้าตานนาลาเอ้ยเสียงหวานปานน้ำอ้อยพออยากเอาเข้าต่อยแม่นบายกินเดนางเด โอ้ยลาเอ้ยอายได้ยินเสียงจ้านางนาหวานมาจ้อยจอยแล้วนอ น้อง